วันนี้เรามาอัปเดตเน็ตใหม่ๆกันหน่อยดีกว่านะครับ ตอนนี้มีออกมา 1 ตัวนะครับ เป็นความเร็ว 4 เมกะบิตนะ รายละเอียดมันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ ไปเลย แต่ก่อนจะไปอัปเดตกันนะครับ ผมแจ้งข่าวกันก่อนนะ ตอนนี้มีเน็ตฟรีอยู่นะครับ เน็ตฟรี 3 กิกนะครับ ใช้ได้ 1 วันนะ เฉพาะซิม True เท่านั้นนะครับ กดดอกจัน 878 ดอกจัน 837924 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ 1 เบอร์ 1 สิทธิ์เท่านั้นนะครับ สามารถรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 มกราคมเลยนะครับ 1 เบอร์ 1 สิทธิ์เท่านั้นนะครับ ผมแนะนำเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับ เอาไว้ใช้ในช่วงปีใหม่ วันปีใหม่หรือว่าวันเคาน์ดาวน์ก็ได้นะครับในช่วงนั้นน่ะ คนมันจะแห่ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะครับ อัพ Facebook อัพนู่น อัพนี่ อัพวิดีโออะไรต่างๆ นานาใช่ไหมเขาจะระดมใช้อินเทอร์เน็ตกัน ฉะนั้นถ้าเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงปลายปีหรือว่าปีใหม่ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะดีที่สุดครับคุณผู้ชมหรือสุดแล้วแต่นะจะใช้เลยก็ได้นะครับ ตามนี้เลยนะ รหัสตามนี้เลยนะครับอ่ะโอเคเรามาดูเน็ตตัวใหม่กันดีกว่านะครับ ว่าเป็นเช่นไรนะ เน็ตตัวใหม่ตัวนี้นะครับสามารถต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ได้สูงสุดถึง 2 ปีกันเลยทีเดียว หรือว่า 24 เดือนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจ 4 เมกะบิตครับ ได้เน็ต 20 กิกนะ แล้วก็ฟับ 64K ครับ โอ้โห ฟับน้อยน้อยมากๆเลย <laughs> ฟับน้อยจริงๆครับคุณผู้ชม อันนี้ 64K เองนะครับ ก็คือใช้อะไรไม่ได้เลย ถ้าหมดไปแล้วก็คือใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาจะแถมประกันไซเบอร์มาให้ด้วยนะครับ 1 อุปกรณ์นั่นเอง ซึ่งจะคุ้มครองคุณผู้ชมเนี่ย 30,000 บาทเลยนะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 7756 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับก็จะเป็นความเร็ว 4 เมกะบิตนะ ใช้ได้ 20 กิกครับ ก็ถ้าบ้านคุณผู้ชมเนี่ยมี Wi-Fi นะครับ มี Wi-Fi ก็แนะนำใช้แพ็กเกจนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยแค่ 176 บาทนะครับ ถ้ารวมภาษีแล้วเนี่ยก็จะเป็น 189 บาทก็100กว่าบาทยังไม่ถึง 200 เลยนะครับ เอาไว้เล่นยามอยู่ข้างนอกด้วยความเร็ว 4 เมกะบิตนั่นเองนะครับ หรือถ้าใครจะใช้จริงๆนะครับ ก็แนะนำเป็นซิมตัวนี้ครับคุณผู้ชมก็คือซิมโซเชียลนั่นเองนะครับซิมโซเชียลเนี่ยเขาก็จะแถม Facebook Line IG Twitter นะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยเล่นฟรีๆเลย เพียงเติมเงิน 150 บาทขึ้นไปนะครับ ก็จะได้แพ็กเกจเหล่านี้ มาใช้งานแบบฟรีๆเลยครับ ไม่คิดเน็ตนะครับ 20 กิกของคุณผู้ชมเนี่ยเขาก็จะไม่คิดเลยนะครับ ถ้าใช้ซิมตัวนี้นะ เพราะอย่างไรก็ดีเนี่ยราคาเขา 189 รวมภาษีแล้วใช่ไหมแต่ว่าซิมโซเชียลเนี่ยต้องเติมเงิน 150 แต่ถ้าใช้ซิมโซเชียลเนี่ยมันก็ต้องเติมเงิน 150 ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโปรเนี้ยมัน 189 บาท ฉะนั้นแนะนำใช้ซิมตัวนี้ควบคู่นะครับ มันจะทำให้อินเทอร์เน็ตของคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ยาวจนจบเดือนเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้เน้น งาน YouTube นะครับ ไม่ได้เน้นแบบสาย TikTok จ๋าอะไรอย่างเงี้ยสไลด์สไลด์เปิดวิดีโอทั้งวันเลยอย่างนี้นะครับ ก็เป็นแพ็กเกจที่เหมาะกับผู้ที่มี Wi-Fi ที่บ้านใช้อยู่แล้วนะครับ ข้างนอกก็มาใช้แพ็กเกจตัวนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่มี Wi-Fi จริงๆ ก็อย่างที่ว่าไปครับ ให้ใช้ซิมโซเชียลก็จะช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยประหยัดเน็ตมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเพิ่ม booster ได้นะคุณผู้ชมนะไม่สามารถที่จะเพิ่ม booster ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ประกันไซเบอร์ด้วยก็ เก็บเอาไว้ พิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ว่ามันเหมาะสมกับเราหรือเปล่า ถ้าเหมาะก็จัด ถ้าไม่เหมาะก็ผ่านไปก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ และนี่แหละครับก็คือแพ็กเกจใหม่ล่าสุดนะครับที่ออกมานะครับ ถ้าชอบก็จัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอตอนต่อไปนะครับวันนี้จ้ะบ๊ายบาย กิ้วกิ้ว